กราบสวัสดีนะคะพี่น้องและผองเพื่อนนะคะสมาชิกจากกลุ่ม Reaper ทุกคนนะคะพันธมิตรทุกกิลด์นะคะอีกแค่ 8 วันเท่านั้นนะคะอึดใจเดียวนะคะสำหรับเซิร์ฟ Gravity นะคะ เปิดกันแน่นอนนะคะวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ค่ะใครยังไม่รู้จักไปไหนนะคะยังไม่มีเพื่อนเวลนะคะ กลุ่ม Reaper ยินดีต้อนรับนะคะ มาร่วมสนุกกันได้นะคะไม่ใช่แค่กิลด์วอร์แล้วหายตายจากแน่นอนนะคะเรามีกิจกรรมครบจบในที่เดียวนะคะขอโปรโมทนิดนึงนะคะ อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรสนุกๆกันนะคะก็ ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีในเซิร์ฟไทยไหมนะคะเจ้าตัว Lucky นะคะเมื่อก่อนเราจะมี Lucky Sunny ใช่ไหม ที่แบบเราจะซื้อทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าแล้วก็มีรางวัลแจ็คพอตใช่ไหมคะแต่สำหรับใน Surf Gravity นะคะหรือใน IRO นะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะซึ่งเขาเรียกว่าระบบ Raffler นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆ Lucky Sunny แต่ว่าของก็จะ คุณก็จะได้ของด้วยนะสมมติคุณแทง <laughs> ใช้ว่าแทง สมมุติว่าคุณลงไป ในเงินจำนวนหนึ่งคุณก็จะได้ของในจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งแต่ละอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะบางทีอาจจะ2อาทิตย์เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะว่าสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเป็นอะไรนะคะแล้วเมื่อถึงเวลาที่เขาเปลี่ยนของนะคะเขาก็จะ ขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะเจ้า Lucky Wrap Hill นะคะตอนนี้เป็น Curse Fragment นะคะเจ้า Curse Fragment นี่คือ เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเสิร์ชให้ดูว่ามันราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณล้านนิดๆนะคะเจ้าตัวนี้ที่กำลังตอนนี้ที่กำลัง หมุนอยู่ใช้คำว่าเป็นหมุนละกันกำลังหมุนอยู่นะคะ เจ้าตัวนี้ 1,290,000 นะคะ อ่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะคะอย่างที่บอกนะคะตอนนี้เป็น Curse Fragment นะคะ โอเค เราลงทุนอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยลงทุนอยู่ที่ 60,000 ถ้าไม่ถูกได้อะไร อ่ะลองดูนะคะ ถ้าไม่ถูกได้ผงทอง ผงทองกี่อันถึงกี่อันว่ากันไปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ เรามาลองดูนะคะว่าเราจะถูกรางวัลไหมกับการลงทุนครั้งนี้นะคะ ส่วน Curse Fragment อันละ1,200,000อ่ะเดี๋ยวเรามาทิมเครื่องคิดเลขกันสมมติอันละ1,200,000นะ หงทองอันเท่าไหร่ สมมติเล่นครั้งละ60,000 20 หน มา หงทอง10 อันนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นไปกี่หนแล้วอะ ตรงนี้มีบอกไหม อ๋อ ตรงนี้เรามีบอก แล้ว1 2 3 4 เราเล่น4 หนแล้วนะ เราจำตัวเลขเงินก็ได้ 1 1 9 9 2 1 6 2 อ่ะ เล่นไป4 หนละ 5 หน อ้าว เขาไม่ให้เราเล่นแล้วหรอ คือเราต้องเล่นต่อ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 ไป มีคูลดาวน์ด้วย จบแล้ว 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 alternate อยู่ นี่ไง มาได้อีกแล้ว อ่ะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ เขาเพิ่งประกาศตอนนี้นะคะว่า Lucky เป็น Curse Fragment นะคะ โอเค อ๋อ ได้ 1 ถึง 20 อันของผงทอง เขาตีสลิมกันนะ เขาตีสลิมกัน <laughs> I suggest not to try <laughs> seriously <laughs> ต้องลอง ต้องลอง อะไรอย่างงี้ ต้องลอง ต้องลอง ครั้งที่7นะคะ ครั้งที่8นะคะ ครั้งที่9นะคะ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 I need to spend time to sell trash <laughs> เขาบอกว่า เพราะถ้าเล่นเจ้าลอตโต้นี่ก็จะต้องมาเสียเวลาในการขายขยะนะ ไม่จริง ไม่จริง มีคนเขาลองแล้ว เดี๋ยวเราต้องให้เครดิตเขา ถ้าในจังหวะที่มันเป็น <coughs> ดอกเต็มดอกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้อยู่นะ 25 นะคะ 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 เดี๋ยวเราลองสัก100 ครั้งไหม 43 4 เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆเลยนะคะในคลิปนะคะถึงครั้งที่100นะคะเราดูว่าเราจะได้อะไรแล้วถ้าเราเอาผงทองไปขายนี่จะได้เท่าไหร่นะคะ90 เย้ ชนะนะคะได้แล้วนะคะเราได้ Curse Fragment มาครั้งที่เท่าไหร่ ที่นับไป นั่นแหละ ครั้งที่ 90 เท่าไหร่ไม่ทราบนะคะ พอหลังจากที่มีผู้ชนะแล้วนะคะเขาก็จะเปลี่ยนรางวัลไปอันต่อไปนะคะอันต่อไปเป็น Blacksmith Blessing นะคะ อ๋อถ้าแพ้ก็จะได้ ดอกครึ่ง 1-2 ดอกนะคะ Blacksmith Blessing ตอนนี้อ่ะเรามาเช็คราคาดูว่า Blacksmith Blessing เราตอนนี้เท่าไหร่นะคะ Blacksmith Blessing ตอนนี้อยู่ที่อันละ 17 ล้านนะคะส่วนดอกเต็ม มันได้ดอกเต็มหรือดอกครึ่งนะอ่ะเดี๋ยวดู YGG Rust เอ๊ะดอกครึ่งอันนี้ดอกครึ่งดอกครึ่งตอนนี้อยู่ที่ 130,000 นะคะแปลว่าถ้าคุณ ลงเงิน1ครั้งแล้วคุณได้1ดอกหรือ2ดอกจะได้อยู่ประมาณ130ถ้าได้2ดอกก็อยู่ประมาณตี250ละกัน2ดอก 250K นะคะ เรามาดูกันว่าจำนวนฉลากใช้เท่าไหร่นะคะ <laughs> คนดูมึนหัวอีเบสสมุนอะไร โอเคนะคะต่อไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าผงทอง 965 อันจากอันที่แล้วนะคะบวกกับของที่ได้อีก 1,200,000 นะคะกับเงินที่ลงไปนะคะกำไรหรือขาดทุนนะคะอ่ะ เรามาลองอันต่อไปเลยนะคะอันนี้ Blacksmith Blessing อ่ะมาดูเงินลงทุนนะคะ ลงทุน1ครั้งที่เท่าไหร่ 175,000 นะคะถ้าสมมุติว่าเราได้ดอกครึ่ง1อันที่เราไปเช็คราคาแล้วอยู่ที่ 120,000 ใช่ไหม 130,000 ใช่ไหมเราตีราคา125,000แล้วกัน2อันจะได้เป็น250ราคากลมๆนะคะ 125,000 กับ 175,000 แปลว่าถ้าเราแพ้1ครั้งเราได้แค่1อันขาดทุน 50,000 ถูกไหม ถูก4สอนสแตทแหมเลขมันต้องได้ อ่ะ ก็เท่ากับขาดทุนครั้งละ 50,000 นะคะ แต่ว่าถ้าเราได้รางวัลที่1เราได้ 17 ล้าน ประมาณนี้นะคะ เรามาลองกันนะคะ ไป 1 ได้2อันเลยนะ นี่เท่ากับเราไม่ขาดทุนนะรอบนี้ 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ เรามาดูเราได้กี่อัน 9 10 11 2 โอ้ย เรามี Blacksmith Blessing อยู่แล้วป่ะในตัวไม่มี 3 14 เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงที่ได้เลยนะคะ ถ้าได้นะคะ ถ้าไม่ได้จะสรุปตัวเลขให้นะคะ เดี๋ยวในคลิปสรุปจะพูดผิดนะคะ เราไม่ได้เริ่มที่ 1994 นะคะ เราเริ่มที่ 1992 นะคะ เพราะฉะนั้นกำไรนะคะจะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ล้านนะคะ จากในคลิปนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ มันไม่ให้เปิดต่อแล้วนะคะ เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวตีกลมๆละกัน 1994 นะคะ 1994 ใช่ไหม ตอนแรก 1994 ลบนะคะ 1962 นะคะ เสียไปทั้งหมด 32 ล้านนะคะ 32 ล้านในการเล่นนะคะ อันที่2ไม่ถูกนะ 100 ครั้งแล้วไม่ถูกรางวัลนะคะ ถูกแค่อันแรกนะคะ อ่ะ อันนี้ 32 ล้านนะคะ เรามาคิดราคากันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขารับผงทองกันหรือเปล่านะ น่าจะรับเนี่ย เดี๋ยวลองดูว่าเขารับเท่าไหร่นะคะ <coughs> ราคาผงทองอยู่ที่ 5,500 นะคะ 5,500 เราได้มาทั้งหมด 965 อันนะคะ 5,500 นะคะ คูณ 965 อันนะคะ เป็นเงิน 5 ล้านนะคะ แล้วรอบ 5 ล้าน3นะคะ แล้วรอบแรกเราได้อันนี้มาใช่ไหม เราได้แจ็คพอตมาเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ล้านสองแสน ล้านสองแสนบวก หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านนะคะ บวก ดอกครึ่งนะคะ ดอกครึ่ง เรามาดูกันนะคะ ว่าเราจะกำไรหรือขาดทุนนะคะ เราหวัง Blacksmith Blessing 17 ล้านนะ แต่ไม่ออกนะคะ Y G G Russell โอเค อยู่ที่ 130,000 นะคะ บวก ในวงเล็บหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนนะคะ คูณ 216 นะคะ ปิดวงเล็บนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ จากการคำนวณแล้วอยู่ที่ 34,500,000 นะคะ 87,000 นะ อยู่ประมาณ 34.6 นะคะ 34.6 เราลงทุนไปทั้งหมด เท่าไหร่นะ 32 เท่ากับว่าเราใช้เวลาทั้งหมด 15 นาที อัดเสียงใหม่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะ ตกลงมันเลขอะไรกันแน่นะคะ ตอนแรกเราเริ่มที่ 1992 นะคะ แล้วก็จะเท่ากับว่าเราลงทุนไปทั้งหมด 30 ล้านนะคะ ตอนนี้ของที่ได้มาทั้งหมด 34.637 นะคะ ก็กำไรอยู่ที่ 4.6 ล้านต่อ 15 นาทีนะคะ และในกรณีที่เราเกิดไม่ได้รางวัลแจ็คพอตนะ ก็ลบออกไปอีก 1.25 นะคะ ลบออกไปของ 1.25 ก็เหลืออยู่ประมาณนะคะ 3.4 นะคะ ประมาณ 3.4 M ต่อ 15 นาทีนะคะ ก็ลองไปดูกันละกันนะคะ ว่าระหว่างการฟาร์มกับมากดลอตเตอรี่นะคะ <laughs> มากดเพื่อความสนุกอาจจะฟาร์มแล้วเหนื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มากดเพื่อความสนุกสนานนะคะ แนะนำกรณีที่เป็นดอกครึ่งนะคะ ถ้าต้องใช้ดอกครึ่งนะคะ บอกได้เลยเบสซื้อดอกครึ่งตอนช่วงที่พ่นแบบพ่นล้างพ่นผลาญน่ะ ช่วงที่ SP ยังไม่เยอะอ่ะ ซื้อดอกครึ่งวันหนึ่งเยอะมากนะ ไปกำหนึ่งใช้ดอกครึ่งอยู่ประมาณ 20 ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องใช้ดอกครึ่งในการเวลอยู่แล้ว ถือว่ามาซื้อดอกครึ่งในราคาถูกนะ เอาจริงๆ ถือว่ามาซื้อดอกครึ่งในราคาถูกนะคะ เพราะราคาดอกครึ่งกับราคาที่กดลอตเตอรี่นะคะ ต่างกันนิดเดียวนะคะ แล้วถ้าได้2อันก็คือคุณก็จะซื้อดอกครึ่งในราคาถูกมากๆนะคะ ก็มาลองดูกันค่ะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เช่นกันค่ะ Grim Reaper นะคะ อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กิลนี้สนุกแน่นอนนะคะ ไม่ใช่แค่เวลนะคะ หรือวอลนะคะ เรามีทั้งเวลทั้งวอลทั้งกิจกรรมนะคะ มีตลอดเวลานะคะ มีคนอยู่ใน TS ตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนนะคะ ไม่เหงาแน่ๆนะคะ ยังไงมาร่วมสนุกกันนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจนะคะว่าทำไมเราอยู่ได้และอยู่อย่างมีความสุขและยืนหนึ่งมา1เซิร์ฟแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ เริ่ม ไปด้วยกัน และเราจะเดินไปด้วยกัน Grim Reaper มันทุกจุดสุดทุกวอลลอทุกกิวหิวก็มาอ่ะ เสียวจัง เจอกันคลิปหน้าค่ะ